แล้วพี่นายออกจากก็มาดีครับทำไม
อะไรนะ
ออกจากก็มาดีครับทำไม
มันใช่เรื่องที่มึงต้องรู้ไหม
สงสัย
อยากรู้แม่งทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเองไอ้เวร
ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็พวกผมเนี่ยเป็น FC
ดูติดตาม
ผมเปิดดูอยู่เนี่ยตอนนี้มีพี่
นะ
อีกตอนหนึ่งไม่มีพี่แล้วอ่ะ
ใช่
คือมันจะเป็นช่วงแบบคนขอ
อ๋อขอให้เราอยู่
ให้ออกไปเลย เหมือนรายการปัญญา5ดาวทำอาหารน่ะเมื่อก่อนพี่ก็อยู่แรกๆพี่ก็ต้องออก
ตอนนี้ คนขอ
ขอให้ออก คนดูไปคอมเมนต์ตอนกูชิมอาหาร
ว่า
โทษกูไม่ได้ต้องโทษตากล้อง ก็ตอนชิมอาหารมึงก็รู้ว่าฟันกูอย่างนี้ซูมมาแม่งสักใกล้เลย ไอ้เฮียอ้าปากจะกินอาหารเขาก็กลัวตัวอะไรจะโผล่ออกมาจากปากกู เขาก็ไม่กล้า อาปัญญาก็เลยบอกนายพักก่อนนะเพราะอาก็กลัวฟันเองเหมือนกันเอาสนุกสนานเรื่องฟันกูแล้วคุยทางนู้นก่อน พวกมึงเนี่ย
เจ้าชื่ออะไร
จุดนงค่ะ
แล้วเจ้ามาทำอะไรที่นี่
มาหาแฟนค่ะ
เจ้าเจอหรือยัง
เจอแล้วจ้า
แล้วแฟนของคุณเนี่ยอยู่ที่ไหนเหรอ
อยู่แถวนี้แหละจ้า
เฮ้ย พระองค์เคยร้องเพลงมาบ้างไหม
เออใช่ มึงร้องเพลงเป็นปะวะ มึงต้องหัดร้องเพลงในฮา
เพลง
อยู่กับผู้หญิงเนี่ยจีบผู้หญิงมันต้องเอาเพลง มึงจะไปยืนพูดอย่างเงี้ย เซ็งแต่ฮา
พี่มีเพลงให้ผมไหมล่ะ
กูอะไม่มีหรอกแต่น้องคนนั้นอะเขามีเพลงเขาอยู่
จริงเหรอ
มึงต้องให้เขาสอน
อ๋อมันจะได้คึ้มหน่อย
เออมึงให้เขาสอนนู่น
พี่ครับ
ครับ
มีเพลงเหรอครับเห็นเพื่อนผมเนี่ยมันบอกว่าพี่มีเพลง
มีจะมีหานักร้องอยู่
เอ้าหานักร้องอยู่
ชื่อแต่งเพลงเอาไว้
เอ้า แล้วทำไมพวกมึงไม่เป็นนักร้องให้เขาอะ
เต็มซะแล้ว
ออกเพลงมาตั้งกี่เพลง
พี่เต็มแล้วเพราะตอนนี้ค่ายเพลงกักตัวพี่หมดพี่ไม่สามารถไปอยู่กับน้องเขาได้
จริงเหรอ
แต่มึงอยากเรียนใช่ไหม
อยากเรียนมากเลย
กลัวน้องเขาไม่ถนัดถอดหัวกันไหมล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาพระเอก
อ๋อ
หายถอดหัว
เป็นไรพระในวัดไม่เห็นใส่สักองค์เลย
พูดไปเรื่อย
มีเพลงเหรอครับ
มีจ้ะ
ชื่อเพลงอะไร
อ้อนยาขอเมียจ้ะ
เฮ้ย
นั่นไงนั่นไงคุ้น
แค่เสียงพูดมึงก็กินแล้วมึงก็เอาเหอะ
ได้นะ
ดอกแรกมึงคึ้มเลยอะ
จริงเหรอ
เออมึงเอาเลย
อ่ะลองหน่อยครับ สอนผมหน่อยนะ
ยาจะ ลานมาจะ ขอเมีย
โอ้โห
เอาลงมา เอาเต็มปอดเลยนะจ๊ะ แจ้ง
ได้เดี๋ยวผมร้องแต่ว่าผมว่ามันยากไป พี่นายร้องให้ผมฟังท่อนหนึ่งได้ไหม ขอแค่ครั้งเดียว
นี่นายนอนพี่นายร้องได้
พี่นาย
ร้องได้
ร้องให้ผมฟังก่อนท่อนเดียว
อ่ะ มาลอง
ขอสักทีเพลงว่า
แบบเมื่อกี้เหรอ แบบเมื่อกี้เหรอ
ใช่
แต่มึงต้องตั้งใจฟังเด้อ มึงเข้าใจเปล่าเพลงเนี่ยบางทีมันร้องเหมือนเลขอะร้องบ่อยๆเนื้อมันจะเคลื่อน
อ๋อ
ร้องได้แค่ทีเดียว
อ่ะผมขอท่อน
ตาดูหูฟัง
ผมขอสักสองคำย่าจ๋า
เออ มึงฟังแต่ไม่ถึงจ๋าหรอกมึงคอยฟังดีๆ
ทำไมอะจบเพลงก่อนหรือว่า
อะไรนะ
ไม่ถึงจ๋า
เอานะมึงคอยจับตาดูแล้วกัน
ผมสองคำสองคำเท่านั้น
ขอแค่ย่าจ๋า
ย่าจ๋า
ไอ้ย่าเนี่ยมึงได้ยินแต่จ๋าเนี่ยมึงต้องร้องเอง
เออ ทำไมอะ
กูอาจจะไม่ทันได้เปล่งเสียง
อ๋อโอเคโอเค
รอมึงรอแล้วกัน
ฟังฟังครับฟัง
ตั้งใจ
เนี่ยน่ะเห็นไหม เห็นไหม จ๋าเนี่ยมึงต้องพูด ย่าอยู่กับกูจ๋าอยู่กับมึง เดี๋ยวย่ากูดูแลให้ไปจัดการ
อย่างเงี้ยเลยจ้ะแต่ว่าคนเมื่อกี้ร้อง มันไม่ได้จ้ะมันความหมายมันเปลี่ยน
อ๋อโอเคผม
จ้ะ
จ้ะ
จะพยายามนะ
จ้ะ
ย่าจ๋า
โอ๊ย แบบเนี้ย มันยากตรงไหนวะ มัน ร้องครั้งแรกอย่าเพิ่งร้องดีสิ
ไม่ใช่มันสองคนเขาก็ร้องเหมือนกันเหมือนไม่เชื่อ
เนี่ย
เนี่ย ย่าคือย่าเดี๋ยวเขาร้องย่าเป็นคนอันนี้ย่าที่ปลูกกำพื้นเนี่ย
เนี่ยแต่เขาก็ร้องเนี่ยเหมือนกันเลยอ่ะ
เนี่ย
แหมปะ
คำว่าจ๋าไม่เคยหลุดออกจากปากกูเลย มึงลองร้องอันนี้ย่านะ
ผมว่า ผมลองร้องอีกสักครั้งไหม
ได้จะได้ลองดู
ย่าจ๋า
เนี่ยเลยแบบเนี้ยเลย
หลานมาอ่อนยา
ขอเมีย
คอเมีย
เออ เนี่
พี่
ย
เนี่ย
พอดีไม่ใช่
รักกันแหละดูออก รักกัน
พี่ร้อง พอพี่ร้องปุ๊บความหมายมันเปลี่ยนไง
พอดีว่าผมว่า
เนี่ย
ถ้าพี่จะต้องร้องผิดเพื่อให้ชีวิตหนูทั้งคู่มีความสุขพี่จะยอมเชีย
อ้าวโธ่พี่จตุรงค์มาไงเนี่ย
พี่จะยอมเพื่อหนูสองคน
โธ่พี่จตุรงค์อยู่ดีก็มาเฉยเลย
เจ๊อยากวาย
เอออย่าตาย
ผมว่าผมยังร้องไม่ดีเท่าไหร่ พี่นาย
เหมือนมึงชอบกูเป็นการส่วนตัว ให้กูร้องอีกเหรอ
ก็พี่สอนผมไง พี่นี่คือแนวหน้าของวงการ หมักฮอตไทย
กูไปแข่งตอนไหน
กัน
วงการตลกไงพี่ก็คือแถวหน้าแล้ว
ละเมอ ใช่ใช่
ให้พี่ทำอะไร
สอนผม
ทำอะไร
ย่าจ๋า
ได้สิ
ได้สอนผมเลยสอนแบบกระซิบเขาไม่ได้ยิน
สบาย ย่าเนี่ยมันต้องเอา
โอ้โห
ยัง
ย่าแบบไหนที่มัน คือย่าเนี่ยย่าคนอ่ะ
พี่
สอนเลย
นี่แค่กระซิบ
พูดเลย
ย่าเนี่ยมันต้อง
โอ้โห
ย่าไหนที่พูดเดี๋ยวคือย่าไหนกันแน่ย่าอะไรกันแน่
ก็คือย่าที่เราเรียกกันเนี่ย
ย่าคนน่ะ
คุณย่า
ถ้ากับสอนเขาพูดได้มันไอ้นี่ย่า
เขาจะได้ร้องถูก
ใช่เป็นคนพูดกันได้สอนกันได้มันไม่เป็นอะไร
ยัง
ยังไม่ได้พูดเลย
ฮะ ยังไม่พูดเหรอ
โดนกี่ทีเราไม่เจ็บ
ท่านผู้ชม คุณนายเดอะคอมเมเดี้ยนมาเล่นด้วยคุณชอบกันไหมคะคุณชอบไหมคะ
ชอบไหม
เอางี้ค่ะ กราบเรียนถึงคณะเจ้าภาพทุกท่านถ้าเจ้าภาพท่านใดต้องการให้เขามาอีกบอกแม่ได้นะคะเดี๋ยวจะเรียกค่าตัวเผื่อเขาแล้วไปทุกงานนะคะ
เนี่ย
แม่ แม่แม่พูดอะไรอย่างนั้นน่ะ
แม่จ๋า
แม่ไหน ย่า
อ๋อยัง
เอางี้เนี่ยแม่ก็ไปพูดเกิน บางทีก็เป็นห่วงนะ
ถ้าเขาหากูมาจริงๆนะ
อืม
สมมติกูได้ค่าตัวเพิ่มอยู่แล้วเจ้าภาพจ่ายต่างหากอยู่แล้ว
เออ เออ
เดี๋ยวกูให้มึง
นี่
5,000โอเคไหมแต่มึงต้องสัญญากูนะ
เออ ว่า
นั่งลบหน้าแล้วคอยจุดธูปพ่อแก่โอเคไหม โอ้ ค่าตัว 2,500 ยืนนานไม่พูดเฮียอะไรเลย แม่งโคตรสบายในตัวเงี้ย
หลานผม
เอาแล้วค่ะเอาแล้วค่ะเจ้าภาพพรุ่งนี้โทรมาแล้วค่ะให้คุณไปด้วยค่ะ
ฮะ อะไรพรุ่งนี้แหละฮะ
พรุ่งนี้ค่ะ
เอาเนี่ยก็เป็นการลองใจถ้าเกิดว่าอยากจะไปด้วยกันก็พรุ่งนี้มาคืนงานวันนี้ก่อนเลย ทิ้งไปเลย
หลวงพ่ออยู่วะ
คุยได้
ไม่ได้บ้านกูอยู่ตรงนี้
เอาพี่เหลือเฟือมาเหมือนกันนะคล้ายกันมาเป็น
ไอ้เหี้ยกูไม่มีโหนกแก้ม
โอเคนะ
โอเคเรื่องอะไรวะ
เอ้าถ้าเขาหาเนี่ยไปไหม
เอ้ยมันเรื่องของอนาคตเอาวันนี้ก่อน
อ่ะ
ไอ้นั่นเดี๋ยวค่อยว่ากันเขาหา
เอาแยะ
โอเค
โอ้ไอ้หนูเอ้ยได้ตังค์กูไปอยู่แล้ว
เป็น
กูก็กำลังช็อตเลยช่วงเนี้ย
คือตั้งแต่วันที่15ถึง30นี่พี่ว่างหมดเลยเหรอ
พี่ทิ้งทุกที่เพื่อมากันหนู พี่พูดจริง
คือ ไม่ว่าผมจะหาวันไหนคือพี่พร้อมไปเลยเหรอ
พี่พร้อม
นี่พี่เล่นดีจริงไหมเนี่ยไม่มีงานเลยเนี่ย
อะไรนะ
เล่นดีจริงไหมเนี่ย
พี่ไม่รับงานพี่กำลังหาคณะที่จะเหมาะสมกับชีวิตพี่อยู่
โอ้โหเสียงปรบมือเลยครับ
มี เอาเสียงมาครับ
ต้องอย่างนี้
ก็